นะคะวันนี้พามาทานอาหารที่ อะไรเผาๆนะดูรี่ <laughs> คุณนายหาซุ้มอยู่นะคะ หาเสื้อว่าเกี้ยวโจยแต่สู ลองโบ้นี่ไหม
เดี๋ยวจะนั่งนี่นะ ค่อยๆเคลียร์ไปห้องเกี่ยวเอา
นี่นะตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่าดูรี่ อ๋อมันกิ่งเหรอ
กินเอาเกียร์ไปไหม
นู่นกิ่งเราเกี้ยเหรอ
กินเอาเกียร์
เออไป
ค่อยๆเคลียร์ไป
เขามีหมีด้วยโอ้โหดอกบัวใหญ่มาก
ใช่
ป้าคือสิปูแท้สู เกี้ยวโจยแท้ <laughs> โอเค โอ้มีตรงนี้ให้ด้วยดีจังเลยฮ่า มาหาแพนั่งกันนะคะ ดูสิบึงบัวโอ้โหกว้างมากเลย
เดี๋ยวมันตกน้ำมันจะยาก
มุมเซลฟี่เยอะมากเลย นี่มาเหมืองยางหล่ะเราเคีย
นี่ไงตั้งแบบอย่างไวเด้ออย่าเด้อลงไปเด้อ
<laughs> ดูที่สั่งเลยจ้ะเจ้ามือสั่งเลยจ้ะ
โอ้ก็จะหอบ เตาะบัวไม่ก็
ใช่นี่หนูลอดตรงนี้เหาะไปก็เห็นบัวพอดี
แต่มันก็เกี้ยมนะไม่ยืนตรงนู้นเนาะ
อ้าวสั่งอาหารก่อนดูรี่ อะไรนะ
แต่มันก็เกี้ยมนะไม่ยืนนู้นเธอเกี่ยวอ่ะ
เออว่าไง
ไปนู่นดีกว่าไหม
จ้า
ไปดิ
เพราะเราเกี้ยก็ไม่ถ้วยหนูจ๋าพี่ขอเปลี่ยนซุ้มมันใกล้ดอกบัวยักษ์บอกหนูแล้ว
แดดส่องนะคะ
อะไรคะ
แดดส่องนะ
ไม่เป็นไรค่ะชอบแดดเพราะว่าถ่ายรูปมามันจะสวยมากหนู เราต้องเอาแดดช่วย <laughs> โอเค เคี้ยวโจยแต่น้องโบเอามาห่อเสี่ยวหน่อยนะ จ้ะ หนูเอาซุ้มไหนที่ตรงกับบัวนี่
เอานี่หรือนี่
ตอนนี้ยังเก็บไม่เสร็จค่ะเดี๋ยวนั่งรอ
ซุ้มนี้ เอานี่กันก็ได้โอเค
นี่ดีกว่าเจ๊
ตรงนี้หนูว่าสวยกว่า
เอานี้ก็ได้หนูเอาซุ้มนี้เลยจ้ะจ้ะ
ตรงนี้สวยกว่า ตรงนี้สวยกว่าใช่ไหมเนาะ ตรงนี้แง่กว่าเพราะตรงนั้นมันท้าย
เออใช่เนี่ยกว่าจริงๆได้บัวยักษ์ด้วย
ใช่
ว้าวโอ้โหเราต้องเดินไปตรงนั้นถึงจะได้ไปถ่ายมันมีตรงที่เดินลงไปด้วยเนาะ อ๋อ อ๋อมีหน้าหนูเกี้ยมาห่อเสียวใช่ไหม
ใช่